สวัสดีค่ะมากินไวๆขาไก่นะคะ นี่นะคะ เราจะใส่ผักชีแทนนะคะ นี่นะคะ น้อยๆนะคะ ขาไก่ล้วนๆเลยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวดูเอาเล็กๆดีกว่านะคะจะได้ดูเห็นชัดๆนะคะ นี่นะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ขาไก่ มันร้อนอยู่ค่ะ ได้กินง่ายๆ กินง่ายๆร้อนๆจ้ะ ไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะมันที่เห็นว่าแดงจริงๆอ่ะพอลงน้ำแล้วมันก็ไม่ ไม่แดงเลยนะคะ นี่เลยค่ะเหลืองๆ เนื้อยุ่ยค่ะ ไม่มีผักเลยหรอกค่ะมีผักชีใส่ไป ผักในตู้เย็นไม่มีค่ะ มีแต่ผักชี เราก็เลยใส่ผักชีไปค่ะหกเลยนะเนี่ย แต่สงสัยจะหิวบ้างนะ หิวบ้างนะคะ ใช่ไหม นี่นะคะ ใหญ่ๆเล็กๆร้อนๆนะคะมันยังร้อนอยู่ ร้อนอยู่ต้องใช้นิ้วเลยค่ะ ง่ายๆร้อนๆ กินง่ายๆหาง่ายๆนะคะไวๆตีนไก่ ไวๆเอาเพาะๆแล้วกันนะไวๆขาไก่ หอมๆนะคะใส่ไปคือแล้วมันหอมหอม หอมมากมันร้อนอยู่นะคะจะกินขาไก่มันร้อน ผักอะไรก็ใส่ได้นะคะผักชีอะไร ให้มีกลิ่นหอม กินง่ายด้วย อืม ฝนตกแรงมากเลยค่ะวันนี้ ต่างจังหวัดตกไปที่กรุงเทพตก หยุดไปแล้วสักพักหนึ่งนะคะนี่ค่ะขาไก่ ยุ่ยเลยนะคะเนี่ย ร้อน ร้อนเลยค่ะ ร้อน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  เสร็จก็เอามาทานเลยนะเนี่ย ต้มเสร็จก็เอามาทานเลย ต้มไวๆ ขาไก่ ตอนแรกๆฝนก็ตกแรงแรงนะคะ สาดหมดเลย เนื้อร่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้มจนเปื่อยนะคะขาไก่ เป็นคนชอบอยู่แล้วนะคะ กินอะไรกับขาไก่เล็กชอบอยู่แล้ว นี่จ้าอร่อยอร่อยนะคะ ผักชีใส่ไปหอมกลิ่นหอมของรสผักชีนะคะ นี่ไม่ไม่แดงหมายถึงว่าเราไม่ได้ใส่พริกเยอะนะ ไม่ใส่พริกเยอะเท่าไหร่ละค่ะ ไปดูราคาไก่เปื่อยเลยนะคะเนี่ย มีทั้งหมดนะคะกินไปขาหนึ่งแล้วนะคะสามสี่ ห้า ค่ะ แล้วก็ สด แทะแทะแต่ไม่ต้องแทะแล้วค่ะเข้าปากเขาก็ยุ่ยแหละ ขาที่สองนะคะนี่ ได้เห็นไหมคะดูเนื้อใกล้ๆยุ่ยไหมยุ่ยเนาะ ยุ่ยเลยค่ะ มากินกันนะคะ กินง่าย ฝนตกออกมาซื้อมันไม่ได้ กินไปแบบขาไก่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมร้อนๆอุ่นๆเย็นเริ่มจะไม่ร้อนเท่าไหร่แหละ น่ากินไหมคะ ทำงานตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเลยนะคะเนี่ย งานบ้านเสร็จแล้วงานส่วนตัวอีกเยอะมากเลยนะคะ ออกไปไหนไม่ได้เลย ฝนก็ตก ตกมากก็กลัวน้ำจะท่วม ที่แรกท่วมบ่อย บ่อยเพราะมันอยู่ติดคลอง คลองออกสายตาดบางนาค่ะ อร่อยมาก ไอ้พรวนดินมาเล็บดำหมดเลย เล็บดำพรวนดิน คนอื่นก็แต่งเล็บทาเล็บกันที่ไม่ได้แต่ง มีแต่งงานไม่ค่อยมีเวลาแต่ง นี่แหละค่ะแล้วก็กินแค่นี้แหละ แค่นี้เราก็อร่อยแล้ว เลิศรสแล้วค่ะ อืม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวมันจะยาวมากนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคะไปเจอกัน คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะสวัสดีค่ะ